โอ้โห
เจ็บมากไอ้เหี้ย
เนี่ยพูดให้มันเช็คดิ มันไม่เช็คเห็นปะแล้วมันยิงไอ้เหี้ยนี่มันยิงอย่างเงี้ย มันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยหล่นไอ้เหี้ยนั่นมันพิการทางสมองอะวะไอ้เหี้ยกูโดนทะลุสมองสองวินติด
จบไปกัน
โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดน
เคเค
I'll find you.
เลสเลส
เดี๋ยวขอโทษ
Spike down.
โอ๊ย
นั่นไง
Spike down.
แม่ง
C.
แม่งเป่าเพื่อนกูหายไปเลยเหี้ย
เอ้าไอเหนือเล่นฝั่งนู้นเหรอวะ
Enemy spotted C.
อ่าไม่มีแฟนเอา
Bring them down.
ไปเลยเอาเลยไปสวยโดนเนท
เพื่อน
โอ้โหสองตัวเลยพี่เขา
สองตัวนึงสองตัวสองตัว
เฮ้ยเอาหลัง
Player standing.
เฮ้ยมันอยู่เยอะจังอ่ะ
มันโยกมาแล้วไง
โอ้โห
มันโยก ไม่เคยเฉยอะ
โอ๊ยโอ้โห
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย
ตายสอง
สอง
สวยเหนือคมยิงได้ไง
เฮ้ยกระแต
ไปดิ้งดิ้งโอ้โหดิ้งแปดสี่น่าอย่าเรียกดิ้งแปดสี่แปดสี่
แอบปืนเหรอปึ๊บ
แปดสี่ฮิว
เดินเดินยิงโอ้โหไปแล้ว
Last player standing.
สองตัว
เงียบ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  เพื่อนกูเล่นดู
ครบสี่
ดูเพื่อนกูเล่น
เฮ้ย
เป็นเป้าด้วย
ตัวเหี้ยเก็บวะ
เฮ้ยแชมเบอร์แชมเบอร์
ไอเลสเก็บไอเลสเก็บเลสเก็บ
ดูเพื่อนกูเล่น
Night night.
ดูเพื่อนกูเล่น
เฮ้ยแชมเบอร์แชมเบอร์ลบยี่สิบหก
ครบยิงให้
Where are you?
ครบเลือดร้อยนะ
โอ้ยเหี้ยขาดแล้วเนี่ย
น่าจะฮิวไปแล้ว
ก็มันก็หิวหายอะ
หัว
มีซองแท็บว่ะ สวยล้นดีว่ะ เพลงเนี้ย โอเคครบ
ครบแล้วครบ
Spike planted.
ได้แชมเบอร์ก่อนเลยนะหนึ่ง
One enemy remaining.
ห้าวห้าว
เอาดิ
อุ้ยได้ยิน
โอ้ยเหี้ยชนะวะกูยิ้มเลยแล้วเพื่อนกูเล่นเล่นอย่างเงี้ย เฮ้ย
มีแกน
มี
มีสแกน
Where are you?
ชิบหายแล้ว
น่าจะได้ครับ สวย
โอ้โห
เจ็บมากไอ้เหี้ย
แม่งสแกนเลยสโมกไอ้เหี้ย
เออ
แกนสูงหน่อย
นึกเลยอะ
เดี๋ยวนั่งหลังซ้ายให้นะอย่าเพิ่งนะนั่งหลัง
อุ้ยกดผิด
ไม่เจอใครเลย ไม่เจอใครเลย
น้องหลัง
อีนั้นไม่เจอใครจะมองปะเนี่ย
ไปกูดิ เออ
แม่งโดนสปาตายเว้ย
สแปม
สแปม
อ๋อ
เอาไปวางเอาไป
ลงเลยไอ้เหี้ย
หลังไม่
โอ้โหโดนตันไอ้เหี้ย
หลังไม้หลังไม้
โดนทุกอย่างเลย
มาเลยเลยกูกู
โอ้โห
เฮ้ยยิงกัน
สวย
เออ
สวย
ขวาขวาสองตัวเลยโต้
สแปมได้สแปมได้
สวย
ตัว
เล่นบอลซ้าย
หายแล้ว
ปลาหกนัด
สวย
รอรอรอมารอมา รอกูได้
เจ็บนัด
ชิวชิวชิว
ไม่พลิกเอาโอ้โหทะลุเหรอเพื่อนเพื่อนเลิฟ
ทิ้งหัวเข้าบีไหม
ได้เฮ้ย
ในบีตัว
ตาย
Missed me.
เข้าเข้านี่ไหน
อัปเปอร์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 ไม่ไม่เข้ามามามาได้มาได้มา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 เลยมาเลย
มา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 ทำมองกัน
เพเข้าสีล่าสุด
เฮ้ยทำไมทำนั้นอ่ะ
สองชั้น
โอ้โห
ไม่ต้องลิงก์ด้วยกูได้ลิงก์หมดเลยกูได้ลิงก์หมดเลย
โอ้ไป
อีโก้
เพื่อน
ไอ้ไอ้กายไม่ต้องพีคถ้ามันเสียงมันโดนตันกูถ้ามันทำเสียงไม่ต้องพีค
ล็อกขวารู้เลยว่าต้องทำไง
รู้
กาย
อืม
มีตัวนึงเสียงมันหล่น
One enemy
เฮ้ยมันยิงเข้ากูสองเม็ดเลยที่หัวไอ้โอเวอร์ฮิวนะ
สวยเหนือมันสวยคง
ไม่
ไอ้กายตายกายตายสวย
ไม่ตายไม่ตายไม่เช็คยังไงก็ไม่เช็คไม่เช็ค
มึงเช็คไอ้เหี้ย
ไม่เช็คไม่เช็คนี่ก็พูดให้มันเช็คดิมันไม่เช็คเห็นปะแล้วมันยิงไอ้เหี้ยนี่มันยิงอย่างเงี้ย
Last player standing.
โดน
เอากูเลย
ไม่มึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะ
ยิงไม่โดนในเหนือแบบไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ช็อตนั้นเลยเข้าหัวกูไอ้ไอ้โนบอดี้อ่ะ
โอ้เหี้ยกว่าโนบอดี้ช็อตเนี้ยมึงได้นั่งยิงมันในสัตว์
มันยึกยึกใส่กูแต่โนบอดี้มันเฉยๆเว้ย
กูบอกว่า กูบอกว่ามันไม่เช็คมึงไม่ต้องทำแค่เดี๋ยวกูยิงให้
กูกูซื้อเชอรี่มาดัดดัดไปเลย
เออ
เข้าสีว่ะ
กูขอแค่มึงยิงโดนอ่ะเดี๋ยวกูที่เหลือกูให้ล้นจัดการให้
Their fears betrayed them.
เป็นง่อยหรือเปล่า
I'll find you.
เงียบจังวะ
หน้าบีหน้าบี
เหี้ย
ก็เล่นในสมองเลยวะ
เหี้ยเลท่าบิน
โอ้โหเอ้ยเลน่าเลน่า
เล่นไปไหน
เลน่ารู้เลนรู้เลนรู้รู้ไอ้ไกด์หลัง
รู้
Player standing.
ตายมึงเดินสวนมาได้วะ
ไม่เห็นเลยเลย
ส่วนอะไรมั้ง
ตาบอดปะวะไอ้สัตว์น่าละ
ตัวขวาตัว
One enemy remaining.
กลางเดินสวนมาได้วะ
ไม่เห็นเลยนะเว้ยแบบไม่เห็นจริงๆอะดูเดินเดินมาเลยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกระโดดเข้าซ้ายมาคนแรกไอ้เหี้ยละซากแล้วแม่งเหลือคนสุดท้ายได้ยังไงวะไม่มันยากจังวะไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลย
เออนี่แหละเนี่ยอันนี้ประเด็นหลักนะ
ไม่ใช่กูยิงโดนไว้แต่กูวาร์ปไม่เคยทันเลยไอ้เหี้ย
ยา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 
ห้าห้าครบ
Bring them down.
เออต้องนอกกูตายไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยหล่นไอ้เหี้ยนั่นมันพิการทางสมองอะวะคิดแม่
Make them regret their choice.
กูยังไม่ได้ทำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโต้น่ะยืนไข่เปียกตั้งแต่หมดเฟสอะตรงนั้นอะดูไอ้เหี้ยหล่นวิ่งมาสโมกตายไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างหลังสุดไอ้ที่เจอตาย
เออไอ้เหี้ยนี่กูว่าเขาปัญญาอ่อนแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยโต้น่ะยืนกำคลาสสิกไหนเหี้ยดึงสโมกนะ
กูไม่ตายดิ
Where are
ฮะ
Enemy spotted A.
เออนะทะลุสโมกกูอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่มึงตายเหรอวะเหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนทะลุสโมกสองวินติด
โอ้
จบไปกัน
โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนทะลุสโมกสองวินติด
ดันดันดันเลยดันเลยไม่อยากเล่น
เว้ยแม่งยัด
ไอ้บอกกูต้องทำยังไงวะไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
ไม่ไอ้เหี้ยกายกูตายก่อนแม่งเนอะเมื่อกี้
กูยืนตายมึงพีกมากูตายต่อเลยยิงไอ้เนี่ยแล้วยิงกู
ทะลุสโมก เนี่ยกู
Where are you?
โดนไปแล้วกาย
มันนี่ซับ
โดนดึงดึงโดนดึงขาโดนดึงขา
ถอยถอย ไปสมกล้นไปไปแล้วโอ้
Spike down A.
ไอ้พี่
One enemy.
เฮ้ยตัวไว้ออกแล้วรอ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 เอาเอาวะยิงนะ
แปดสิบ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 
โอ้ยเปาไอ้เหี้ยยิงหลังฟรีปล่อยเพื่อน
แต่มันก็ยากเว้ยปอ
ดันตีไหมดันตีบ้างไหมดันตีบ้างไหมเฮ้ยไอ้ไหนเร็วๆเลยด่วนๆเลย
เฮ้ยโอ้โห มึงจะทักทำเหี้ยอะไรวะมันจะไม่หันมาดูอยู่แล้ว
เฮ้ยเขาจะเดินเข้า
เออสวย
ตะคางโต๊ะ
เดินของค้าง
สวย
เฮ้ยเบาค้างเหรอ
ตัวเดียวนะเว้ยตัวเดียวนะเว้ย
กูติดไอ้เหี้ย
ต้องเล่นสโมองว่ะ
สิบนัดสิบนัด
Last player.
ไม่โดนได้ไงวะ
ติดคีย์บอร์ด
ดัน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 
แม่กูโลก
ดัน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 
Match point.
แม่งขาขาด
กูอยากเอาหัวม่งเทปเลยไอ้เหี้ย ไอ้ที่ให้อะคริลิกแตกเลยสัตว์
ก็หนีไปขวง
ไอ้สัตว์
คนเดียวคนเดียว
โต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 ใกล้ได้ปะ
เว้ยเอ้ย
กู
ไม่เห็นว่า
โอ้ยเอ้ยไม่มึงน่าขโมยให้กูก่อนเลยถ้ามึงจะพีคอย่างนั้นอะ
กำพีกวืดไปเพื่อนเมื่อกี้
ตอนนี้กู
โอ้มันไม่ได้ยินเหตุผลนะเฮีย
Spike down A. Last player standing.
ข้างบนว่าสแตร์สแตร์ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยปืนอะไร
เห็นแล้ว
Take them.
ไม่โดนใครเลย
โดนโดน โดนตัวที่อยู่ในใจอะแล้วข้างบน
แอมนี่นะเว้ย
Bring them down.
ฮะ
ข้างหลัง
มันไปงั้นน่ะ
Seconds left.
ข้างบนข้างล่าง
Spike planted.
อุ้ยดิ้ง
อุ้ยดิ้ง
One enemy remaining.
สวย สวย
Enemy remaining.
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ้โหสวย
Where are you?
ดัน
พวกมึงทำ
ดันดัน
ไม่ไม่พวกมึงทำเหี้ยกันวะเนี่ยสามตัวเนี่ยมึงจะดันไปทำเหี้ย
ไม่อะมึงฟังให้ผลนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ไอไอเหี้ยหัวขาวไปทำไม
ไม่แต่ไอ้เหี้ยหัวขาวกูรู้มันอยากได้ชื่อแต่ไอ้เหี้ยหูมันฟังไม่ขึ้นเว้ยเหตุผลนะ
ไอ้คุณคุณโม่ว่ากูโดนติด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงกูก็บอกให้สโมองให้หน่อยไอ้เหี้ย
ไม่เลย
โอ้โห
เอามามามาดิเอาตัวไป
มาแล้วมาแล้ว เพื่อน เบิ่มไอ้
บอยเหี้ยจังอะ
ยังไม่เข้า
ยิงยิงตัวนึงยิงตัวนึง ไม่รู้เหี้ยอะไรโค้กกับแชมป์อะ
ใจเย็นเฟสใจเย็น
สวย ไปออกมาสวย เฮ้ยแสดงว่าโคบโลนะเว้ย ให้เรามายิงนิ้งแล้ว
ท้ายกูตัวหนึ่งท้ายกูตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สวย
เหี้ยกู
เข้ามาแล้ว
ก็เหรอ
เข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนมันยิงกูตายเลยเพื่อน
โอ้โห
ไม่
ได้หนึ่ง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 
Spike planted.
Bring them down. อย่าบังดิ
Take hold.
เนี่ยไอ้เชี่ยแม่งบังจริงเว้ย
บังเว้ยเงียบเงียบ
พัดดิเหลือไม่พัดอะ
เฮ้ยก็ต่อดิ
ก็ต่อใช่อะไรไม่กดนะไอ้เหี้ย
ซิตี้นำหนึ่งศูนย์นะตอนนี้
ไม่มันบังจริงไอ้เหี้ยตีอ่ะโอ้
เออตีแม่งบังใช่ไหม
โอ้ไม่
เหี้ย
ไม่ยิงกันที
โอ้ยมันไม่ยิงใช่ป่ะไอ้ยิงเท่าไหร่เหี้ยเดือนละสิบเท่าไหร่วะเดี๋ยวดิเช็คดิเช็คดิสิบ